พี่คะไก่ย่างหนึ่งไม้ค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ค่ะ
เชอกินแต่ไก่
เธอก็ชอบกินไก่
โทษนะ ไก่เนี่ยฉันขอแล้วกัน ฉันรีบ
แต่คุณคะ ผู้หญิงคนนี้เข้ามาก่อนคุณนะคะ
ใช่ พวกเราอะมาก่อน
หัดมีน้ำใจบ้างนะ ก็เห็นอยู่ว่าฉันน่ะรีบ ฮัลโหลค่ะบอส ค่ะค่ะค่ะซื้อไก่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปแล้วค่ะ
เอาไงดีเชอ
ไม่เป็นไรหรอกให้พี่เขาไปก่อนก็ได้ พี่คะงั้นเอาเพิ่มอีกไม้หนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้า
ทำไมยอมกันง่ายๆแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็กน้อย
บอสคะ สรุปเอาไก่ย่างไหมคะ
นี่ค่ะ คุณลูกค้า
บอสคะ เอาอีกไม้หนึ่งใช่ไหมคะ เออ พี่คะ งั้นไม้นี้ฉันเอานะคะ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าต้องไปต่อคิวนะคะ
ก็บอกอยู่ว่าฉันรีบ ฉันจะต่อคิวทำไมล่ะ
พี่คุณจะเกินไปแล้วนะ
งั้นเอาอย่างนี้ ไม้เนี้ยฉันซื้อต่อร้อยหนึ่ง
งั้นฉันซื้อต่อพันหนึ่ง
งั้นฉันซื้อต่อสองพัน
ก็ได้สองพันก็สองพัน
นึกว่าจะแน่ นี่เงินสองพัน เหม็นสาบคนจน
ขอโทษนะหนูไม่ได้จน หนูก็แค่เห็นคนโง่ซื้อไก่ไม้ละสองพัน